คือ17 ล้าน21 คิว เฮ้ยจะมีใครรายงานวะ วันนี้มีไข่ตุ๋นมาอยู่กับเราด้วย กิ๊กกิ้วกิ๊กกิ้วไข่ตุ๋นอยู่นี่ครับ งงเลยดิ ใช่ไหมใครอะใครอยู่ในกล้อง นี่ชื่อไข่ตุ๋น บอกเลยอันนี้ มันต้อง6กระบอก <laughs> หายตัวก่อนครับผม โอเค มา มีใครอยู่ในระยะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ตาทิพย์โอ้โห น่ากลัว เดี๋ยวนะ เฮ้ยดูดิแต่ละคนน่ะ ฟาบโอ้โห <laughs> คิวเลยคิวเลยโอ้ยโอ้ยอยู่เฉยไม่ได้อยู่เฉยไม่ได้อ้าวไปครับเจาะโล่ไปครับ เสร็จเลยอย่างงี้ซึบเสร็จอีกคิวนึงไปละเห็นแล้วลูกเห็นแล้วลูก อุ้ย one hit one kill เว้ย มาต้องโดนว่าไลโอเนี่ยไอ้นูโอเนี่ย มาเอาไปครับเราแลกนะเพราะเรา3คิวแน่ๆฟึบ <laughs> 3-1สบายใจแต่เดี๋ยวใครสิ เทบูเชตเทบูเชต โอเคนึกว่าพี่ม่อนอยู่ในดีหลักอ๋อได้ครับผม ก็อยากได้แบบนี้แหละแต่ไม่ค่อยได้เจอเวลาสุ่มนะ นี่ไทฟอนครับผม คือวันนี้เราก็จะมาแบบใช้ของที่มันประจำไอ อัปเดตเนี้ยเนาะ เพื่อที่จะอำลาด้วยความอาลัย อะไรวะ <laughs> อุ้ยดาบเหรอ เข้ามาไอ้น้องไอ้โอ้โหเจาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร skill reload เร็วอุ้ยอุ้ย อะไรอะไรแหม อุ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยอะไรวะอะไรยิง ไว้เราเจาะโล่ <laughs> คือแบบ skill เจาะโล่คิดดูดิ ไม่ได้แอมพี่หรอกครับ เดี๋ยวนะไอ้นี่ ตาเตือนใจนะ <laughs> อุตส่าห์จัดการแล้วนะจะหายอีกเหรอ อุ้ยเซ็งว่ะ แน่หมอ โอ้ยเพื่อนมอนช่วยไม่ทันว่ะ นี่ครับนู่นครับนู่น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 เห็นอยู่เห็นอยู่มาดิ มาดิ ไปดีกว่าไปดีกว่า ตอนพี่ใช้ยันแม่อ๋อโอเคโอเค โอ้ยตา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 ย เราอุตส่าห์จัดการก่อนแล้วนะ คือตอนแรกอะรู้แล้วว่าหายเรารอเลยเรารอ นี่ครับนี่ครับแป๊บนึงแป๊บนึง ถ้ามีเสียงแจ้งเตือนหน่อยก็ดีเสียงแจ้งเตือนคืออะไรเหรอ อ๋อเสียงแจ้งเตือนแบบให้ทักไปอย่างเงี้ยเหรอ อาจจะแบบเหมือนผมกับคุณหลังอ่ะผมเนี่ย โทรไลน์ไปไม่ใช่โทรไลน์ดิ Messenger พอ Messenger อะไรเงี้ยนะก็แบบอ๋อรู้ตัวรู้ตัวละ <laughs> เค ขอบคุณบอมมากเลยครับผมแหน donate มาคนที่2แล้วสุดยอดโอ้ยไอ้นี่ เดี๋ยวนะอันนี้ก่อนครับ เรียบร้อยไป มา อุ้ยอุ้ย เทสครับเอาไททันดีกว่า เราจะต้องเป็นไททันพิเศษครับผม
Commander.
เดี๋ยวรอไอดีมอนเองนะเดี๋ยว
Manual control engaged.
ลองใช้นั่นครับอะไรวะ ไอเฟล โทนันโฟกูนะ อุ้ยอุ้ย อะไรลูก กลายไปนอน มีไข่เจียวมาอ้อน ไม่น่ารอดนะเอาจริงๆนะ เราเข้าห้องในดีกว่า อย่าซ่า อย่าซ่าเดินข้างนอก600ทั้งนั้น17-14ถือว่าไม่ขาดปะ อาจจะแบบ ต้องระวังให้ดีอ่ะ นิวตันครับ ล็อกก็ดูอะไรเนี่ย โอ้ ไม่มีคนอ้อมมาข้างหลังป่ะ โอเคไม่มีนะ ไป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  ไปครับจัดการนิวตันดีกว่าว่ะ เฮ้ยไม่ใช่เบอร์ซาลีแย เฮ้อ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 อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกโอ้ ใครยิงข้างหลังอ๋อไอ้นี่ โอ้ลืมไอ้นี่ ล็อกเลือดดีครับ โอเคไปก่อนครับ ไอ้นี่ แน่ โอ้โห นั่นไงนั่นไงลืมไปแหมศัตรูมันเยอะเหลือเกิน <laughs> โอเคมิสเตอร์ซูส giveaway rule เกมเดี๋ยวนะ Today game is Jigsaw Robot behind the Jigsaw ทำไมคนจีนเติมหนักจัง ก็อาจจะไม่ได้หนักสำหรับเขาไง คือค่าเงินอ่ะ มันต่างกันใช่ไหม เขาทำงาน เราทำงาน ทั้งวันอ่ะได้เงินเท่านี้เขาอาจจะทำงานแค่ชั่วโมงเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยสามารถเติมได้เพราะว่า เหมือนว่ามันเท่ากันทั้งหมดไง ค่าเกมค่าของในเกมอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยแบบดูเหมือนเติมหนักแต่จริงๆแล้วก็อาจจะแบบธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย จัดไปดีครับ โอ้ย เน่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 มาครับ reload ครับ reload reload ไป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  จัดดีครับ มา จะเอา รอครับรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง จัดมาป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก โอ้โอ้เหลือคนเดียวด้วยนะ เรียบร้อยครับยังไงก็โดน ค่าเงินต่างกันเอาง่ายๆใช่ใช่ประมาณนั้น สำหรับเราอาจจะแบบเยอะสำหรับเขาอุ้ยทำงานชั่วโมงหนึ่งก็ได้แล้วเติมหนักๆเงี้ยเนอะ อ้าวสวัสดีครับฟลุก Security of Human นะ โอ้ยวันนี้มึนๆหัวหน่อยแป๊บนึง <laughs> สถานการณ์สมองไม่ปกติ โอ้ย แต่เราสามารถแก้ไขได้ด้วย นี่ยาดมวังพรม พี่ครับรอบหน้าเล่นด้วย เดี๋ยวไป ID ปกติก่อนนะ ID ส่วนตัวผมอันนี้เป็น ID BR ครับ อ้าว ฝั่งนู้นเขา มากัน2คนด้วยนะ15 คิวอ่ะ <laughs> ยิงเพลินเลยสวัสดีครับฟาฮิม ไปครับผม sniper ดีกว่าว่ะ ป้าบเลยครับ โอ้โหโดนเนี่ยครับอย่างเงี้ยปึ๊บ แน่แน่กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเหรอ เฮ้ยเล็กเล็กเล็กมาเล็กมา อันนู้นก่อนครับขอสักหน่อยเถอะปึ๊ด เรียบร้อยดีอันนั้นน่ะไม่รอดนะจ๊ะล่วงนี่ครับ แป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่งเพื่อนขอจัดการตัวนู้นก่อน เฮ้ยเทสว่ะ โอ้ยโอ้ย แน่มาแล้วมันมาแล้ว ฮันแน่ <laughs> โดนล็อก เอาไป ไม่นะไม่นะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย แหมที่จะไฟกับเราจริงเหรอเฮ้อ ดู damage ปืนพี่ด้วยน้อง ว้าว โอ้โหหายตัว ปุดๆไปครับ เฮ้ยโดดจังวิหุย มามามา <laughs> โดดเพื่อ โดดเพื่อ <laughs> เล็กไอ้เทสมาเทสเทส โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมาแล้วมาแล้วมา โจ๊กโจ๊กนะอุ้ย กำลังจะเอาเสาพอดีเลยเมื่อกี้นะ อ้าวพี่วูดดี้อ่ะเนี่ยโอเค อุ้ยอุ้ย อะไรอะไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อุ้ยอุ้ย เฮ้ยมาฟันเพื่อนเราเว้ยดันไปครับเนี่ยแหละมามา โอ้ยโอ้ยคาจิเหรอ เนี่ย เฮ้ยไม่เข้าเหรอ โล่ยังปิดอยู่เลยอะหูเซ็งว่ะ ไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับ วาบวาบ ว้าวว้าวล็อกเลือดก่อน อะไรอะไร ว้าวเมาเลอร์ครับ หายตัวกันจ้า อะทะลุ <laughs> ว้าว นี่ไง รวดเดียวให้มันจบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมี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  กระเด็นไหมครับ <laughs> ตอนกระเด็นมันน่ารักดีเนอะ เหมือนแมวเลย
Get out of the way.
มา นี่เฮ้ยนี่ ไปครับไปครับไปครับ คาจิก่อนเลย ไม่สนหน้าไหนครับคาจิก่อนอู้
Shield up. Try to break through, scum.
ไอ้โน่นไอ้โน่นนะ โอ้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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนู่นครับ ว้า โอ้โอ้ กระเด็นไปอีกกระเด็นไปอีก จัดไปครับ แอบก่อนครับ พี่หมดกี่บาท <laughs> ID นี้ สายฟรีครับผม เชื่อเปล่า ID นี้ผมไม่เคยเติมสักบาทเลยอ่ะ โหสายฟรีนะ <laughs> เอาดิครับจัดไปครับ ตัวอะไรเนี่ยหมีครับ หายตัวก่อน ต่อไปครับ
Get out of the way.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอินทราครับ <laughs> เกือบอุ้ยลืมขอโทษเอาเสาก่อนนะ แน่แน่ หมี อะโลกี อะไรเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนใครมีตาทีมั่งมีป่ะมีป่ะ อะไรวะ หมี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปครับไปครับลุยลุย งองแง <laughs> ใครงองแง
Shield up. Try to break through, scum.
เอาดิ ก็ต้องโดน ฮันแน่มาไม่ทันแล้ว หายตัวก่อน สถิติในโหมดตายไม่รู้จบเท่าไหร่
Get out of the way.
เฮ้ยโลกิวิ่งพลาดเลยเว้ย ชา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 มาดิ
Don't stand in the line of fire, hero.
โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปมุมต่ำๆดูก่อนนะ จะได้ป่ะ นี่ไงนี่ไงต้องเล่นแบบนี
Don't stand in the line of fire, hero.
้ ว้า เกิดปะ เนี่ย สไลด์ไปไกลๆครับ เฮ้ยเมาเลอร์ เราล็อกเลือดได้ว่ะ มา <laughs> งง อุ้ย โลกิป่วนผมไม่รู้วิธีคุยแชทส่วนตัวครับ แชทส่วนตัวเหรอ เฟซมีไหมครับ มีสิอยู่ในหน้าติดต่อผมเลยใน คุยกับผมหรือเปล่าวะ <laughs> ไอเรื่องอะไร ไอเรื่องคุยกับผมหรือเปล่า อ๋อไม่เกี่ยวกับผมใช่ไหม อุ้ย21คิว โอ้ คือ17ล้าน21คิว เฮ้ยจะมีใครรายงานวะ ไปก่อนนะครับ <laughs> โอ้ชื่อน่ารักเชียวไข่ตุ๋น ถ้าเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อปในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย